สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดสงขลา เข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยเจ้าหน้าที่ชุดให้บริการผสมเทียมโคจำนวนหนึ่งตัว สายพันธุ์บรามันแดง พร้อมกับให้คำแนะนำในการปรับปรุงสายพันธุ์โค และวิธีการสังเกตการเป็นสัดของแม่โคให้กับนายคมกฤษ เหมสิริ สมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กลุ่มบ้านกระอาน ณ บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านโหนด อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานีลา เจ๊แฮ อ่าน